กินสวนไม้
อ๋อ ตัวนี้เป็นป่าไผ่
ป่าไผ่ทั้งหมดเลยโซนเนี้ย ปีนี้เขากำลังขยายอยู่ เนี่ย รอดตายแล้ว นี่คือที่จะกินตรงนั้น
ต้นสาดเนาะ
นี่พิกุลนะเนี่ย พิกุลพ่อปลูกไว้ให้มันเป็นร่ม นั่นไง นั่นไง
อ้าวมีนะ
กำลังสุกพอดีเลย
ยังไม่แก่เต็มที่เลย ยังไม่ดำมาก
โอ้ย อินทนิลก็ชอบทำรัง แดง โอ้ย นี่ไม่ได้แล้วนี่ อ๋อ
เก็บ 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 <laughs>
เอาโพสซุกนี่แหละ
อันนี้ละ อันนี้ละ โอ้โห ว้าว ผมก็มี นี่ เห็นไหมเนี่ย
ลองอวดกันดูสิ
นี่ไง
แล้วพ่อจะเอาใบมันออก
โอ้โห
ได้ทั้งนั้น
ได้ขนมกินละ ผลไม้ป่า
แท้ๆปลอดสาร
มะหวด
100% คุณหมอว่า
100% อยู่แล้วไม่เคยทำอะไรมันเลย
<laughs> ปุ๋ยก็ไก่มัน ขึ้นไปถ่ายลงมา